ทุกเรื่องเมืองอีสาน โดยทีมนักจัดรายการเครือข่ายสถานีวิทยุอสมทภาคอีสาน มองอีสานรอบด้าน ทั้งประเพณี ศิลปวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยว วิถีชีวิตที่หลากหลายครบรส ติดตามได้ในรายการทุกเรื่องเมืองอีสาน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทุกเรื่องเมืองอีสานสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันกุลิศราสุทธิสมุทรค่ะ ทีมข่าวอสมทจังหวัดสกลนคร เป็นผู้ดำเนินรายการสัปดาห์นี้อสมทสกลนครเป็นแม่ข่ายในการออกอากาศรายการทุกเรื่องเมืองอีสาน ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ทางสถานีวิทยุเครือข่ายอสมท ทั้ง เก้า จังหวัดภาคอีสานของเรานะคะ ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทุกทุกวันศุกร์ค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมนะคะ ผ่านทางคลิปข่าวทางเพจ MCOT อีสานได้พร้อมๆกันในเครือข่ายของอสมทภาคอีสานของเรานะคะ รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วยังสามารถแชร์รายการออกไปได้เลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เราจะไปกันที่จังหวัดหนองคายกันก่อนเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ที่หนองคายก็ยังมีสถานที่ที่ให้คลายร้อนกันอยู่ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าที่จังหวัดหนองคายเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่คลายร้อนกันบ้าง ไปติดตามกับคุณขวัญเรือนจินดาพงศ์นะคะ ทีมข่าวอสมทจังหวัดหนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกเรื่องเมืองอีสานในสัปดาห์นี้ของจังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แพบางกอกน้อยตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากค่ะ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมหน้าร้อนของคนจังหวัดหนองคายกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งชุมชนบ้านบางกอกน้อย ที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำก็รวมตัวกันจัดแพให้บริการในอ่างเก็บน้ำห้วยทอนตอนบน มีชาวหนองคาย และนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียง เดินทางท่องเที่ยว รับประทานอาหาร พักผ่อนและเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน ซึ่งส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัว และเป็นกลุ่มเพื่อนในวัยเดียวกันด้วย การเดินทางล่องแพสะดวกสบาย ห่างจากตัวเมืองหนองคาย ห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงจากตัวเมืองหนองคาย และที่ที่สองที่เราอยู่นั่นก็คือ หาดท่ามะเฟือง ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในช่วงหน้าร้อนอีกแห่งค่ะ ที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยว ได้นำครอบครัวมาเล่นน้ำคลายร้อน และพักผ่อนหย่อนใจ โดยผู้ประกอบการได้จัดซุ้มนั่งรับประทานอาหาร นั่งหย่อนเท้าแช่น้ำสัมผัสความเย็นของแม่น้ำโขง ร้านอาหารรองรับประชาชนนักท่องเที่ยว ได้พักผ่อนรับลมเย็น และลงเล่นน้ำคลายร้อน รับประทานอาหารเมนูปลาน้ำโขงสดๆ รวมถึงบริการเรือรับส่งกว่า สามสิบ ลำ นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์เล่นน้ำ เจตสกี บานาน่าโบ๊ท เช่าห่วงยาง จึงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันอย่างคึกคักเป็นพิเศษ เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนี้เป็นพื้นที่หาดทรายหินกรวดที่สวยงาม น้ำใสสะอาดค่ะ ระดับน้ำไม่ลึกจึงปลอดภัย และยังได้รับชมทัศนียภาพของเกาะดอนต่ำดอนแดง ที่อยู่กลางแม่น้ำโขงของไทยได้อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ร้านค้าและชาวบ้านมีมาตรการในการดูแลเข้มงวด ในการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ ก่อนที่จะลงเรือบริการรับส่งไปยังพื้นที่หาดที่อยู่กลางแม่น้ำโขงด้วย
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนของคนจังหวัดหนองคายนะคะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่มีโอกาสมาที่จังหวัดหนองคายก็สามารถแวะเที่ยวกันได้ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือทุกเรื่องเมืองอีสานของจังหวัดหนองคายในสัปดาห์นี้ขวัญเรือนอสมทหนองคายรายงาน
และหลังจากที่เราคลายร้อนกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่น่าสนใจของจังหวัดหนองคายกันไปแล้วนะคะก็จะไปชิมผลไม้กันบ้างค่ะทราบมาว่าทางจังหวัดเลยนะคะก็มีการจัดงานพาณิชย์ฟรุตเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง ค่ะไปติดตามรายละเอียดนะคะกับคุณธราพรชัยนนท์ทีมข่าวอสมทจังหวัดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธราพรชัยนนท์ทีมข่าวจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดเลยค่ะ และวันนี้อสมทจังหวัดเลยจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ ไปร่วมกิจกรรมการบริโภคผลไม้ที่จังหวัดเลยค่ะ โดยพาณิชย์จังหวัดเลยนะคะ เขาจัดกิจกรรมพาณิชย์ Food Festival ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ที่ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาเลย นายผดุงศักดิ์หาญปรีชาสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ พาณิชย์ Food Festival สองพันยี่สิบสอง โดยมีนางเบญจวรรณ ตันยู พาณิชย์จังหวัดเลย นายฉลองอินทนนท์เกษตรจังหวัดเลย นายเกรียงศักดิ์ตันกิจเจริญ ประธานบริษัทประชารัฐสามัคคีเลย จำกัดว่าที่ร้อยตรีกิจชานัทกุลรัชหิรัน นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเลย นายธีรศักดิ์สุภาพิทักษ์ไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเลย จำกัด หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงาน นายผดุงศักดิ์หาญปรีชาสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่า กิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ พาณิชย์ Food Festival สองพันยี่สิบสอง เป็นนโยบายของรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ พาณิชย์ Food Festival สองพันยี่สิบสอง พร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อย จุด ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพื่อรณรงค์กระตุ้นการบริโภคผลไม้ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะออกกระจุกตัวมากในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับจังหวัดเลยมีการจัดกิจกรรม พาณิชย์ Food Festival สองพันยี่สิบสอง จำนวน หนึ่ง จุด ที่ห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาเลย โดยมีการจำหน่ายผลไม้จากเกษตรกรโดยตรงให้กับผู้บริโภคในราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไป ได้แก่ มะม่วง ทุเรียน สับปะรด และสินค้าเกษตรแปรรูป รวมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ผลผลิตมะม่วง สับปะรด ให้เป็นขนมจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย โดยมีเมนูตะโก้มะม่วง และมัฟฟินสับปะรด และนอกจากนี้ยังมีไอศกรีมมะม่วง และข้าวเหนียวมะม่วงให้ชิมอีกด้วย
ขอบคุณคุณธราพรชัยนนท์ทีมข่าวอสมทจังหวัดเลยด้วยนะคะ จากจังหวัดเลยค่ะ เราจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมีการจัดงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมนะคะ งานบุญใหญ่ค่ะ งานวิสาขปุณณมีบูชา สืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี งานบุญใหญ่งานนี้พลาดไม่ได้นะคะ ไปติดตามกับคุณวีรชนชัยชอุ่มทีมข่าวอสมทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่ทุกเรื่องเมืองอีสานนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เห็นแต่งกายแปลกๆแล้วก็สถานที่ที่อาจจะเป็นโบราณนิดนึงน่าจะเข้ากันนะครับอีกไม่นานจังหวัดกาฬสินธุ์จะจัดงานใหญ่นะครับงานที่ใช้ชื่อว่าวิสาขปุณณมีปูชานะครับงานนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีการจัดกันทุกๆปีนะฮะจากเมื่อก่อนเป็นงานระดับตำบลจนกลายมาเป็นงานระดับอำเภอจนกลายมาเป็นงานระดับจังหวัดและตอนนี้กลายเป็นงานระดับภาคไปแล้วนะครับซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะทั้งเรื่องของวัฒนธรรมทั้งเรื่องของประเพณีหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีการแถลงข่าวนะครับในรายละเอียดของการแถลงข่าวนั้นนะครับในงานนี้มีอะไรพิเศษมีการแสดงอะไรมีการมีมหรสพอะไรที่จะถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับที่บอกว่าเป็นงานระดับภาคไปแล้วเนี่ยนะฮะยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดจากการแถลงข่าวกันครับ
ปีนี้นี่พิเศษตรงที่ว่าเราได้ รับพระราชทานน้ำสรงพระธาตุจากสมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับท่านได้พระราชทานน้ำสรงพระธาตุมาให้ก็เป็น กิจกรรมในเรื่องของการสรงน้ำพระธาตุยาคูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ
อีสานมีของดีมากมาย จุดแข็งของประเทศไทยสองเรื่องครับ คือความหลากหลายทางชีวภาพ คือเรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย และก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทำไมคนอีสานจะโชว์ของดีของตัวเองที่เป็นศิลปวัฒนธรรมไม่ได้ เรามีพื้นที่แล้ว เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นงานนี้ขอเชิญอีก สิบเก้า จังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานเนี่ย ระดมสรรพกำลังสิ เรามีของดีอะไร สินค้าบริการผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ของใช้ต่างๆที่มาจากพื้นฐานวัฒนธรรมและการแสดงทั้งหมดที่มีอยู่ และตรงนี้ครับทางรัฐจังหวัดจะลงรายละเอียดครับ เรามีสามเวทีฉะนั้นการแสดงต่างๆเนี่ยจะมาหมุนเวียนการ แสดงอยู่ในงานนี้ ฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ของดีอีสานไม่ต้องไปไหนครับ สิบสามถึงสิบเจ็ด มาที่นี่เห็นหมดครับ
พิธีเปิดนะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมาเป็นประธานในพิธีเราก็จะได้ชมขบวนแห่ที่สวยงามนะครับ โดยนำโดย นางรำนะครับที่จะมารำบูชาพระธาตุยาคูนะครับ เรา เคาะตัวเลขกันที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ คน ทำไมเป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบ เพราะว่าในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ สองร้อยยี่สิบเก้า ปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ตั้งมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาตัวเลขนางรำที่ สองพันสอง ร้อยเก้าสิบ คนที่จะมารำบูชาพระธาตุยาคูนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าจะมีขบวน แห่นะครับ โดยมีบายสีนะครับพานบายสีของแต่ละอำเภอ สิบแปด อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็จะมี ทุงนะครับของท่าน ประธานในพิธีท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งท่านนายอำเภอ สิบแปด อำเภอก็จะปรากฏอยู่ในขบวนทุงด้วยนะครับ ซึ่งในบริเวณทุงทั้งหมดนะครับมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ต้นนะครับซึ่ง หนึ่งพันหกร้อย นี้ก็มาจาก จำนวนชุมชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งหมดนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าชุมชนเราก็จะ ให้ชุมชนทุกชุมชนนะครับทุกหมู่บ้านนำทุงมาเพื่อเป็นการบูชาพระธาตุยาคูเพราะฉะนั้นในบริเวณด้านหน้าพระธาตุยาคูของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยทะเลทุงที่สวยงามนะครับ หลังจากพิธีเปิดเสร็จนะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดงของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ร่วมกับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ในภาคอีสานนะครับมาร่วม การแสดง ในพิธีเปิดนะครับโดยใช้ชื่อว่าตุ้มโฮมม่วนซื่นโฮแซล อีสานเหนือนะครับศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่นอย่างเช่น ผีตะโขนอย่างนี้นะครับหรือผีขนน้ำทางทางโซนเหนือนะครับทางเลยทาง ทางโน้นนะครับก็จะ มาโชว์ให้เห็นในการแสดงชุดนี้ด้วย รวมทั้งศิลปะของอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นนางอัปสรานะครับก็จะเอามาโชว์ใน กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับและรวมทั้ง อีสานกลางของเราที่มี ศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องของผ้าแพรวาที่สวยงามก็จะนำมาร้อยเรียงนะครับให้ สวยงามแล้วก็ให้เห็นในการแสดงในพิธีเปิดตุ้มโฮมม่วนซื่นโฮแซลส่วนในวันที่สิบสี่วันที่สองของการจัดงานนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่การ เดินแบบนะครับโดยใช้ชื่อ ทีมงานตัวนี้ว่าภูษาศิลป์ถิ่นอีสานในวันที่สิบห้าในวันที่สามนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเช่นกันนะครับ ในภาคเช้านะครับเนื่องจากเป็นวันวิสาข ปุณมีบูชานะครับก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับบริเวณพระธาตุยาคูตรงนี้นะครับก็จะนิมนต์พระสงฆ์มาเจ็ดสิบรูปนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับก็จะมีการทำบุญตักบาตรในภาคเช้านะครับ จากนั้นนะครับในภาคบ่ายก็จะเป็นการสรงน้ำพระธาตุยาคูนะครับซึ่งเราได้รับพระราชทานน้ำสงฆ์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจะเดินทางไปรับน้ำสงฆ์พระราชทานวันที่ หกที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็มาเตรียมแล้วก็จะมี น้ำสงนะครับจากอำเภอต่างๆสิบแปดอำเภอมาร่วมสรงน้ำพระธาตุยาคูด้วยในวันนั้นก็จะมีขบวนแห่จะมีขบวนนางรำนะครับไม่แพ้ในวันแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ในช่วงตอนเย็นก็จะมีกิจกรรม เวียนเทียนนะครับแล้วก็มีการจุด วิสาขประทีปนะก็จะทำให้บริเวณพระธาตุยาคูนี้สว่างไสวไปด้วย แสงประทีปหรือแสงเทียนนะครับหลังจากที่เราเวียนเทียนเสร็จนะครับบริเวณนี้ก็จะมีการแสดง อีกอันหนึ่งของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็คือการแสดงโขนนะครับ ซึ่งเป็น ถือว่าเป็นการแสดงชั้นสูงของของไทยเรานะครับ ก็ ในชุดลักษมีสีดานะครับก็จะแสดงที่บริเวณนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านอีกเช่นกันนะครับ และในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับสองวันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแสดงแสงเสียงนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับส่วนกิจกรรมการแสดงนอกจากเวทีกลางตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีอีกสองเวทีนะครับบริเวณหมู่บ้านโบราณนะครับของสิบแปดอำเภอก็จะมีเวทีย่อยนะครับให้ศิลปินหมอลำนะครับซึ่งในภาคอีสานนะครับก็จะมาแสดงกันที่นี่ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับก็จะมีหมอลำผลัดเปลี่ยนขึ้น แสดงบนเวทีนะครับแล้วก็ในเวทีวิถีถิ่นวิถีไทยนะครับของยี่สิบจังหวัดก็จะมีการแสดงจากยี่สิบจังหวัดนะครับซึ่งก็จะนำเอาหมอลำนะครับที่มีชื่อเสียงของแต่ละจังหวัดนะครับรวมทั้งหมอลำยุคใหม่นะครับที่เริ่มมีชื่อเสียงมาในช่วงนี้นะครับ
และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะฮะของวิสาขปุณณมีปูชาของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราในปีนี้นะฮะรายละเอียดจากการแถลงข่าวทั้งหมดก็พอที่จะได้ทราบแล้วที่เหลือก็คือเตรียมเนื้อเตรียมตัวเติมน้ำมันรถแล้วก็เช็ครถเช็คคนวางแผนการท่องเที่ยวดีๆและมาทำบุญใหญ่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมวีรชนชัยชอุ่มทีมข่าวอสมทกาฬสินธุ์รายงาน
ขอบคุณคุณวีรชนชัยชอุ่มทีมข่าวอสมทจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะคะจากกาฬสินธุ์กลับมาที่สกลนครกันบ้างค่ะ จังหวัดสกลนครของเรานะคะตอนนี้ทราบข่าวมาว่าทางกรมทางหลวงค่ะเตรียมทุ่มงบประมาณนะคะในการสร้างทางแยกต่างระดับบ้านธาตุนาเวงค่ะเพื่อรองรับการเจริญเติบโตนะคะทั้งทางด้านของการคมนาคมทั้งภาคการเกษตรและทั้งภาคเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงอีกด้วยไปติดตามข่าวนี้จากคุณวิษณุมณีปกรณ์ทีมข่าวอสมทจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมวิษณุมณีปกรณ์จากอสมท สกลนครนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะมาดูการสำรวจหรือว่าการประชุมการ รับฟังแนวความคิด
ทำให้ต้องการมีการเพิ่มศักยภาพในการเส้นทางคมนาคมที่จะต้อง
ของภาคส่วนทั้งภาคส่วนราชการแล้วก็ ภาคส่วนของ ประชาชนนะครับผมในการที่จังหวัดสกลนครของเรา
รองรับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จะ
และอีกหนึ่งในการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานก็คือ
ทำโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุด
การปรับปรุงบริเวณทางแยก บ้านธาตุนาเวงหรือที่เรา
ตัด นะครับทางหลวงหมายเลขยี่สิบสอง
ที่
กับทางหลวง
คนในพื้นที่
หมายเลขสองสี่หนึ่ง
รู้จักในนามของแยกบ้านธาตุนะครับ
หรือว่าสองร้อยสี่สิบเอ็ดและทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ด
เป็น โครงการหนึ่งที่ดำเนินการได้เหมาะสมและสอดคล้อง
แยกบ้านท่านาเวงหรือว่า เราเรียกว่าแยกราชภัฏนั่นเองที่คน
กับแนวทางการพัฒนาของจังหวัดนะครับ
รู้จักนะครับผมก็จะมี แยกนี้สำคัญดีจะมีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครแล้วก็มี
การสำหรับการประชุมสัมมนาในวันนี้เป็นการเริ่มต้นโครงการสำรวจแล้วก็ออกแบบ
ขนส่งจังหวัด แล้วก็มี เกี่ยวกับสิ่งสำคัญที่อยู่แถวนี้นะครับจะเป็นสวนหย่อมหรือว่าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของคนต่างๆและสี่แยกนี้ก็ถือว่าเป็นสี่แยกใหญ่
ทางแยกต่างระดับ แยกบ้านธาตุนาเวงซึ่ง เป็น ทางแยกที่มีปริมาณจราจรที่หนาแน่น และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
และตอนนี้วันนี้เขามีการ
ปัจจุบัน ทางแยกดังกล่าวเป็น
สำรวจนะครับแล้วก็เสนอโครงการเพื่อ
ทางแยก สัญญาณไฟจราจร
ทำประชาพิจารณ์
การสำรวจครั้งนี้มีความสำคัญ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะ
ต่อทุกท่านนะครับที่
สร้างทาง ทาง ในโครงการนี้หรือไม่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ติดตามนะตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศ
จะมีส่วนร่วมนะครับในการ พัฒนาเมืองสกลนครซึ่งก็ถือว่าเราได้วางแผนครั้งนี้ถือว่าเป็นโครงการการที่เราเริ่มที่จะ
บริเวณหอประชุมนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาที่หอประชุมจามจุรีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวง ได้จัดเวทีประชุมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่หนึ่ง โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง กับทางหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่ง และทางหลวงหมายเลข สองสามสี่เจ็ด แยกบ้านธาตุนาเวง เพื่อแนะนำและชี้แจงข้อมูลความเป็นมาของโครงการ แผนการดำเนินงานรวมไปถึงแนวทางการพัฒนา และรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำมาประกอบในการพิจารณาออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสมต่อไป โดยมีนายจำรัดนาชแลมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน และมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และชุมชนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยในการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นโครงการสำรวจและออกแบบเตรียมสร้างทางแยกต่างระดับแยกบ้านธาตุนาเวง หรือคนในพื้นที่รู้จักในนามสี่แยกบ้านธาตุ ซึ่งเป็นจุดทางแยกที่มีปริมาณการจราจรที่หนาแน่น และมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งปัจจุบันทางดังกล่าวเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจร ดังนั้นหากมีการปรับปรุงบริเวณทางแยกจุดนี้ จะช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าวรวมทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพในเส้นทางคมนาคมของจังหวัดรับภาคเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง ส่งเสริมทั้งทางด้านการค้าการลงทุนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้สกลนครมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตอีกด้วย
นี่ก็คือทั้งหมดของบรรยากาศในโครงการสำรวจของวันนี้นะบริเวณสี่แยกบรรทัดผมวิษณุมณีประกรณ์จากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดสกลนครรายงานครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือทุกเรื่องเมืองอีสานสัปดาห์นี้นะคะก็ยังไงฝากทุกท่านติดตามรายการได้ทุกวันศุกร์ทุกๆสัปดาห์นะคะช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางเครือข่ายสถานีวิทยุอสมทภาคอีสานเก้าจังหวัดของเราค่ะแล้วก็ติดตามได้ผ่านเพจ MCOT อีสานฝากกดถูกใจที่เพจ MCOT อีสานให้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาค่ะสำหรับช่วงของทุกเรื่องเมืองอีสานสัปดาห์นี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทุกเรื่องเมืองอีสาน โดยทีมนักจัดรายการเครือข่ายสถานีวิทยุอสมทภาคอีสาน มองอีสานรอบด้าน ทั้งประเพณี ศิลปวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยว วิถีชีวิตที่หลากหลายครบรส ติดตามได้ในรายการทุกเรื่องเมืองอีสาน